สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทั้งบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ อะไร อะไรมา มาดูกัน อะไรมา อะไรมา อะไร
สารภาพหน่อย
มันเร็วเกิน มันก็แบบนี้แหละ
อะไร
คือประเด็นอะ เราอะมีภารกิจที่ต้อง
ไม่ ไม่ ไม่
ต้องไปซื้อน็อตอีกเนาะ
มันซิ่ง มันก็แบบนี้แหละ
ขับเหมือนวัยรุ่นเนาะ
อะไรก็เสียหายไปหมด
คนบางคนเนี่ยไม่ไปซื้อน็อตให้เรา
ขับรถไม่ระมัดระวังก็เป็นแบบนี้แหละ
แล้วใครมัดอ่ะ
ดีนะมันไม่ตกนู่น ถ้าตกเนี่ยเสียหายหมดเลยนี่
แจ๋ว
ขับรถอะไร
เรากลายเป็นคนไม่ดีเลย ทั้งๆ ที่เขามัดเอง
อ่ะ ไป
นี่เนาะ
เสียหายเสียของหมดแล้วนี่
ยกลุง
ชาวบ้านดูเป็นแถวเลยนะมึงโคตรเท่เลยว่ะ
อุ้ย
เอาพ่อมาต่อย
อ๋อ
โอ้ มีที่จอดรถใหม่แล้วนี่ เออ นี่ FC
นี่แหละ นี่แหละ
มีกันยังโจ๊กส่งเลยไหมนะ
เรียบร้อยนะ
ซอยถึงที่แล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็มาถึงแล้วนะ หลังจากเมื่อกี้เราวิ่งรถไปซื้อน็อตนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นะ
เอาคลิปหน้าป่ะ
เอาเลย เอาเลย
เอาคลิปนี้แหละ มันน้อยไป แล้วผมมีของมา
อ๋อ โอเคนะ FC เราเอาของลงแล้วเนาะ
จับไก่ก็บ่ได้บ่า โอ้ย
เจ้าสิจับไก่ไปเฮ็ดหยัง
เอาสิต้มให้กิน
โอ้ แจ๋ว จะต้มไก่ให้กิน
จับบ่ได้ละ
เพิ่นว่าเพิ่นจับบ่ได้
ไก่มันแก่แล้ว มันบ่อยากกินเนาะ ไก่ผู้เนาะ
เมื่อวานจะให้เรากินไก่ตี แต่ว่าเราปฏิเสธไป เพราะว่ามันวันพระด้วย แล้วก็อีกอย่างเราก็
อ่ะ วันนี้ก็มีข่าวดีนะคะ
คุณแม่
ฮะ
ค่ะ
สวยไหมเสื้อ
สวยป่ะคะแม่ เสื้อ
สวยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณแม่แล้วคุณแม่
แม่ไปลองใส่หน่อยเด้อค่ะ ไปใส่มา เออ นี่เนี่ย
อ่านออกป่ะ
อ่านออกแล้วค่ะ
นี่
บอกแหละ
อันนี้คือผู้มอบโอกาสนะคะ
นี่
ที่มันเสื้อพวกหนูกำลังขายตอนนี้ค่ะ
มาขายตอนนี้
นี่ ห้องน้ำหลังต่อๆ ไป และก็หลังนี้ รายได้เกิดจากการขายเสื้อ
ขายเสื้อ
พวกเราเอาเสื้อพวกนี้มาขาย
ขายเสื้อได้เอาไปเฮ็ดค่ะ
ไปเฮ็ด
ตัวจุบาทค่ะเสื้อนี่
ตัวนี้ตัวละ500ค่ะแม่
550 บาท
แต่พูดแต่แม่เพิ่นตกใจนึกว่าให้ซื้อได้
อันนี้บ่ให้ซื้อนะครับเด้ออันนี้ผู้ใหญ่ใจดี
เสื้อตัวนี้ไม่ได้ซื้อนะมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะสั่งซื้อเสื้อตัวนี้นะคะ มาให้คุณแม่นะคะก็วันนี้คุณแม่ใส่เลยละกันนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อผู้มอบโอกาสเนาะ
มอบให้แม่
เรามอบเลย
แม่ก็เป็นผู้ได้รับโอกาสนั้นนะคะ จากทีมสี่สหายแล้วก็ FC ทั่วโลกแล้วก็ทั้งในประเทศเนาะนะคะ
มันสั้นไปเนาะคลิปนี้ มันสั้นไป
เอายาว
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกดีกว่า
เอาอีกมีอีก
มันสั้น
มีอะไรอีกเหรอ
แม่
โอ้
ที่แม่ไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
ไปใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน
จะถอดออกเพราะว่ามันเสื้อมัน
มันจะเปื้อนมันจะเลอะเนาะ
ถ้าผมถอดผมก็จะเห็นหนังอันสวยงามเลยนะ
ใช่โอ้ยไม่ต้องโชว์
หนังหรือขี้กาถ้าผมถอดไม่ได้ผมไม่ได้เสื้อนี้ไงเห็นไปได้ผมซักเอาขอให้เป็นซัก
พอดีเลยเหรอ
ไหนนู่น
โอ้สวยจังเลยนี่เนาะ
สวยสวย
แม่ใส่สวยเนาะนี่
คนสวยอยู่แล้วทำไมนะ
ก็
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะ
เดี๋ยวนะพี่น้อง
มอบไฟเนาะ
มอบความ
มอบความสว่าง
หลังจากติดตั้งห้องน้ำแล้ว
ใช่
เวลาเราไปเข้าห้องน้ำมันจะได้มีไฟมันจะได้ไม่ต้องต่อไฟไปบ้านไปในห้องน้ำ
ดีมากมาย ดีสุดๆนี่ครับลูกหลานครับผม
นี่นะคุณแม่ก็เอาไปห้อยไว้เลย
ตากแดดเด้อแม่เด้อ
นี่ไง
สวยเนาะ
เอาเด็กน้อย
เหมือนดอกไม้เนาะ
ดูนะลูกเดี๋ยวแม่ทำไปเป็น แม่ลงลง
นี่
นี่ไงปิดก็นี่ไงปิดก็
มีปุ่มปิดลูก
ปึ๊บ
กลางวันนี้เอาไปตากแดดค่ำมาก็เก็บ
กดจนกว่ามันจะดับนั่นแหละ
นี่
มันมี3 step
ตัวนี้เอาไปตากแดดไว้เพราะว่ามันเป็นแผงโซลาร์เซลล์
จ้า
ชาร์จด้วยแสงอาทิตย์
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกัน เลือกเอาอยากเอาอันไหนไปใส่ในห้องน้ำอ่ะ
ใช่
แบบไม่ต้องเสียไฟเอาตากแดดปุ๊บมันก็ชาร์จ
ห้อยไว้อย่างนี้เลยนี่ห้อยไว้แล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำก็เปิดอย่างนี้เลย
นี่เอาละเข้าห้องน้ำ
สว่างเนาะ
ห้อยไว้
โอ้ยสวย เด็กเขาดีใจเนาะ
ดีใจดีใจ
เออ
ไปลูกขอบคุณค่ะก่อนพูดได้ลูกพูดเป็นไหมพูดว่าไงเอาไปซื้อแล้วพูดว่าไงขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณลุงป้าทุกคนขอบคุณค่ะพูดดีพูดดิพูดเป็นหรือเปล่าขอบคุณลุงป้าทุกคนพูดดิลูก
จำไม่ได้
นี่
ครับ
เออ
อันนี้
เอาผ้าห่มด้วยมันหนาว
โอ้นี่
โอ้มีผ้าห่มด้วย
เป็นผ้าห่มนาโน
นะฮะ
อุ้ยอุ่นมากนะมันอุ่นกว่าอันผ้าห่มโตโต้อีกนะ
ใช่ใช่
อุ่นมาก ผมลองดูแล้วพื้นเดียว พื้นเดียวเลย ไม่ต้องซ้อน
ยิ่งหนาวหนาวอยู่
ได้อ่ะอันนี้ก็มอบเลย
มอบผ้าห่มให้อีกหนึ่งผืนเนาะอ้าว
มีสิ่งดีๆครับเช้านี้
มากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้นี่สามารถเสียบ
ชาร์จคือโทรศัพท์
ชาร์จในโทรศัพท์ได้
แล้วบอกอีหน่อยนะ
ถ้าเกิดวันไหนมันไม่มีแสงไฟอะนะ
อ๋อ
ชาร์จตรงกับกลางวันก็ได้
นี่แล้วก็นี่ไปใส่อัน
หัวโทรศัพท์เฮาน่ะแม่ลูกหัวชาร์จน่ะ
อ่า
ชาร์จได้ นี่ก็
ตากแดดก็ได้ชาร์จก็ได้เนาะสองระบบเนาะโอ้อยู่ที่ว่าเราสะดวกแบบไหน
แต่ว่าอันนี้คือไปตากแดดไว้ก่อนเลย
วันนี้
เอาให้เอาไว้แถวๆนี้ก็ได้เดี๋ยวแดด
วันนี้มีแดดเนาะ
มา มันชาร์จเอง
ถ้าไม่มีแดดก็เสียบแบตเอาเสียบชาร์จเอา
ตัวน้อยเพิ่นมักไปหันเป็นดอกไม้
แต่ชอบนั่นนะชอบหลอดไฟ
ก็นี่ FC นะเป็นข่าวดีนะครับ
คดี
เพราะว่ามีห้องน้ำแล้วก็ต้องมีหลอดไฟ
ใช่
มันจะได้สว่างแบบไม่ต้องต่อไฟยุ่งยาก
ชอบไหมคะลูก
ถูกต้อง
เลยชอบไหมคะ
นี่นะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC ท่าน
นะคะ
เดี๋ยวผมก็จะเลื่อนรถนะออกจากถนนนะครับไป
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ
นะครับผมสวัสดีครับ
ชาแนลนะคะ
ค่ะน้อง